ผมนายเจริญธรรมนาคผมจะนำเสนอเรื่อง วัสดุสังเคราะห์นะครับ วัสดุสังเคราะห์คือวัสดุที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อทดแทนสาร ใหม่ที่มีอยู่แล้ว ตามธรรมชาติโดยให้มี คุณสมบัติที่ดีกว่า และเหมาะที่จะนำไปใช้งานเพื่อให้มีประโยชน์อย่างอื่นต่อไปด้วย ชนิด ของวัสดุสังเคราะห์สามารถแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง พลาสติกคือ สารสังเคราะห์ที่ผลิตขึ้นมาด้วยกรรมวิธีทางเคมีเพื่อจะ ให้เกิดสารขึ้นมาใหม่โดยมีโครงสร้างโมเลกุลที่ประกอบด้วยธาตุคาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน และคลอรีน มีชื่อทางเคมีเรียกว่าโพลิเมอร์ พลาสติกแบ่งออกได้สองประเภทคือโพลิเมอร์ เซตติ้งหรือพลาสติกแข็งและโพลิเมอร์ พลาสติก หรือพลาสติกอ่อน สองนะครับ ยาง เป็น วัสดุ ช่างที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นได้ดีซึ่งมีการนำมาใช้งานกันอย่างกว้างขวางโดยที่พบเห็นให้ทำคือยางรถยนต์ ยางเครื่องบิน ท่อยาง พื้นรองเท้า สายพาน ถุงมือยาง ถุงยางอนามัย ชิ้นส่วนรถยนต์ และหนังสติ๊ก เป็นต้นยางที่ใช้กันปัจจุบัน นั้นแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ ยางธรรมชาติและยางสังเคราะห์ หรือยางเทียม วัสดุประสานคือวัสดุที่ ใช้ประสานวัสดุหรือวัสดุต่างๆ ให้ยึดติดกันแน่นกันตั้งสองชิ้นขึ้นไป โดยใช้แรงประสานยึดเกาะให้ติด แน่นกับผิวงาน วัสดุงานแบ่งได้สองประเภทคือ วัสดุ ประสานธรรมชาติ และวัสดุประสานสังเคราะห์นะครับ สี่แก้ว วัสดุที่ที่ใช้ทำแก้วคือทราย ทรายควอตซ์หินปูน โคโลไมต์ โซดาไฟ และ นำไปหลอมที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส ถ้าต้องการเติมโลหะ ออกไซด์เพื่อให้ ได้สีตามที่ต้องการ นอกจากนี้ประโยชน์ของแก้วเช่น ทำแว่นตา ทำหลอดไฟ กระจกหน้าต่าง เฟอร์นิเจอร์ เครื่องตกแต่งภายในบ้าน ถ้วยแก้ว และขวดน้ำ เป็นต้น ห้า เรซิน เป็นวัส สดุที่ผลิตขึ้นมาจากดินเหนียวและวัสดุอื่นๆ หรือเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มนุษย์คิดค้นสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น ถ้วย ชาม กระถาง และโอ่ง เป็นต้น สี ในสมัยโบราณสีมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมโดยมนุษย์รู้จักการสังเกตสีจากธรรมชาติ ใช้แสดงถึงสัญลักษณ์ และบ่งบอกถึงความรู้สึกด้านต่างๆ สีจัดได้ว่าเป็นวัสดุช่างที่มีความสำคัญมากในงานช่าง งานเฟอร์นิเจอร์ งานโลหะ งานอุตสาหกรรม งานเครื่องจักรกล และงานอื่นๆ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการกัดกร่อนได้ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ